สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมเจ้าชายชี้ชัด เอกชนะ ชุติยานนท์ ทางช่อง woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv TikTok ก็ woy-y tv เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพูดให้เห็นวิธีคิดของคนรวย แม่งรวยระดับมหาเศรษฐีในประเทศไทย รวยตั้งแต่แบบพุ่งหัวเลยครับ ไม่รู้จะรวยยังไงแล้ว วิธีคิดของพวกเขานะครับ พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนเนี่ยท่านสังเกตอะไรไหมฮะง่ายๆเลยนะ เคยเห็นพวกเฮี้ยนี้บริจาคไหม มันรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงฮะ แต่มีแต่ภาคประชาชนศิลปินดาราพ่อแม่พี่น้องจิตอาสา นักการเมือง บางกลุ่มเท่านั้นครับ บริจาคระดมทุนชาวบ้านหาเช้ากินค่ำอยู่แล้วนะครับ ช่วยกันละสัพพะกำลังมีเล็กมีน้อยไปเติมเต็มกันคนละอย่างสองอย่าง เพื่อระดมไปช่วยพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อน กับเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยนะฮะ โดยขาดการวางแผน ขาดการเอาใจใส่ ขาดการใส่ใจพ่อแม่พี่น้อง ของรัฐบาลเฮงซวยรัฐบาลส้นตีนอย่างไอ้อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ยนี่เป็นได้แค่ตัวสำรอง ผมเคยพูดนะฮะ ไอ้อนุทิน ไม่ใช่บุคลิกของผู้นำไม่มี thinking ตรงนี้ พอมันนั่งไปมันก็ฟังไอ้เนวินสั่งไอ้สวทั้งหลายเหมือนกันครับ นั่งขายปลาทูขายไก่ขายหมูอยู่ พอเขาพูดปุ๊บจะไปฟ้องเขาส้นตีนเถอะไอ้สัตว์ ส้นตีนเถอะ ปัญญาอ่อน เป็นไงนะศาลยกฟ้องไอ้เหี้ย พอถ้าฟ้องไปฟ้องศาลด้วย แสดงว่าศาลมึงเป็นแค่ศาลหัวควยแค่นั้นแหละแต่ศาลเขาเห็นดีเห็นงามว่าเขามีสิทธิ์ที่จะพูดได้ว่าพวกมึงมาจากอาชีพไหน มึงยังดูถูกอาชีพขายหมูมึงเลยไอ้เหี้ย นั่งเป็นอะไรครับ นั่งเป็นหุ่นกระบอก พอสักพักได้รับสัญญาณจากบุรีรัมย์ไปปุ๊บลุกเป็นแถวเดินขบวนออก เด็กอนุบาลมันยังมีขัดขืนบ้างคุณครูคะอันนี้คืออะไรอันนี้หนูไม่ไปไม่ใช่หนูยังไม่เข้าใจแต่พวกเหี้ยนี้นะครับ สั่งปุ๊บลุกปั๊บหันปั๊บเดินเป็นแถวออกไปเลย วันนี้ผมกำลังจะพูดว่าจำไว้ครับพ่อแม่พี่น้องครับกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญล้วนแล้วแต่มีคอกมีเจ้าของ ไม่ต่างจากฟาร์มวัวฟาร์มควายเลยพวกเหี้ยเนี่ยเพราะอะไรครับ องค์กรไม่อิสระ องค์กรไม่อิสระมันเกี่ยวอะไรด้วยครับ เกี่ยวกับไอ้พวกที่ร่ำรวยมหาเศรษฐีนี่ครับ มันไม่สนใจนะฮะ ยังไงยังไงมันต้องสนับสนุนคนที่จะปกป้องธุรกิจของพวกมันไว้ให้ได้ ธุรกิจของพวกมันคืออะไรครับ คุณซื้อยาสีฟันใช่ไหม คุณดื่มไอ้ที่มีวางในตู้ชงตู้แช่เนี่ยฮะ ดื่มน้ำมงน้ำเมาอะไรต่างพวกเหี้ยนี้ทั้งนั้นครับ ยาสระผอกสระผมส้นตีนเสื้อผงเสื้อผ้าห้างสรรพสินค้าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย คือไอ้พวกเหี้ยนี้ มันไม่เห็นหัวพวกคุณหรอกครับ ถ้ามันเป็นความ ที่เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้ออารีและมัน เป็นมนุษยธรรมมีมนุษยธรรมด้วยกันนะมันลงไปช่วยนะครับแค่หยิบมือเดียวแค่ส้นตีนมันขนและแข้งมันยังไม่ร่วงเลย พวกเราบริจาคกันมากมายยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของพวกมันเลยครับที่ไปช่วยพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ทีนี้รัฐบาลส้นตีนนี้พึ่งพาอาศัยเงินน้ำเลี้ยงจากไอ้เฮียนี่มาซื้อเสียงมาซื้อสสซื้อบ้านนู้นบ้านนี้เขากวนนี่นะครับ อย่างไอ้อนุทิน เชื่อไหมเลือกตั้งปุ๊บเนี่ย ยังไงยังไงพวกส้นตีนนี้มันก็ยังสนับสนุนไอ้อนุทิน เพราะอะไรครับ เพราะอนุทิน เห็นดีเห็นงามกับพวกมันแต่พวกฐานกลางจนล่างเนี่ยพวกเราเนี่ยฮะไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับพวกมัน พวกเราต้องต่อสู้ปากกัดตีนถีบครับ วันนี้สิ่งที่เห็นดีเห็นงามพ้องต้องใจที่จะล้มรัฐบาลส้นตีนพวกนี้ได้นะครับปากกาที่อยู่ในมือเวลาเดินเข้าคูหานะครับ รับเงินหมาที่มันแจกมา แล้วกาเพื่อไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ผมพูดจากใจเลย เพื่อไทยเท่านั้นที่มีนโยบายและทำได้จริงครับ คนดีๆบ้านเมืองนี้นะครับสติปัญญาดีๆมันสมองดีๆทำอะไรครับ หัวกะทิเลยนะฮะ ขันเสร็จแล้วเอาไปใส่ตู้เย็นไหม